สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ วันนี้อยู่กันที่เดิม บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนี่เอง วันนี้มีตัวรถนะคะ เจ็ดที่นั่งมาแนะนำกันนะคะ เป็นตัว Toyota Avanza นะคะ ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก คันนี้ราคาตั้งขายค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน กว่าเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าขาผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่า ได้รถ เจ็ด ที่นั่งปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เริ่มกันตั้งแต่ตัวดวงไฟนะ ดวงไฟด้านหน้าลูกค้าค่ะได้เป็นดวงไฟแบบ multi-reflector นะคะ พร้อมไฟหน้าไฟเลี้ยว อันนี้อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ชุดโคมเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โคมเดิมแท้จากโรงงานเลย ในส่วนของกระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ตรงกลางวัสดุโครเมียมเช่นกัน ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ พร้อมกับตัวสเกิร์ตที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยด้วยรอบคันนะ นี่ สวยๆนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ น็อตสี่รูนะ ตัวยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะ คันนี้นะ ลักษณะดอกยางให้ลูกค้าดูดอกยางก่อนนะ อันนี้คือลักษณะดอกยาง สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยแค่ยางก็คุ้มแล้ว สี่ เส้นนะคะ ตัวยางใช้งานไปอีกยาวๆเลยค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ปีได้เลยนะ นับศูนย์ที่เราเลยก็ว่าได้ ตัวโช้คนะคะ แต่งแต้มสีมาให้เพื่อความสวยงาม แต่ช่วงล่างนี่คือไม่มีสนิมนะคะ ช่วงล่างไม่มีสนิมการันตีในส่วนของโครงสร้างคันนี้ไม่เคยจมน้ำนะคะ สเกิร์ตรอบคันด้านข้างนะ มีมาให้พร้อมเลย ถัดมาด้านบนนะคะ สีกระจกสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมกับตัวฟิล์มติดตั้งมาให้แล้ว คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ กระจกบานเดิมแท้จากโรงงาน นี่ เดิมๆมาเลยนะคะ เสารับสัญญาณเขาจะอยู่ข้างๆแบบนี้นะ ลูกค้าสามารถดึงเสารับสัญญาณตรงนี้ออกมาได้ มือเปิดนะคะ เป็นสีเดียวสีเดียวกันกับตัวรถเลยสีขาว ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ดวงไฟด้านหลัง แอล อี ดี นะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรง เป็นโครเมียมแท่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ พร้อมกับมีกล้องหลังแบบนี้ให้ด้วยนะ นี่ ไฟทับทิมนะคะ มีให้พร้อม แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะ เรียกได้ว่าสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียว เป็นตัว หนึ่งจุดห้า S Touring เดี๋ยวเราดูภายในบ้าง อ่ะ ภายในนะคะ โอ้โห ใหม่มากนะ สำหรับภายในคุมโทนสีดำเลยนะ แผงประตูสีดำ พร้อมกับตัวปุ่มควบคุมกระจกนะคะ ที่ตกแต่งเป็นลวดลายสีเทาแบบนี้ มือเปิดสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีที่ โอ้โห จะเยอะไปไหน ใส่ขวดน้ำสามขวดนะ นี่ เยอะมากนะ แผงประตูก็เป็นสีดำ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างนะคะนี่โครงสร้างสีเดิมนะสีขาวเดิมแท้นะไม่ได้กลับสีเปลี่ยนสีมาแต่อย่างใดคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักนะไม่มีประวัติเคลมพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมนี่ไม่มีเลยนะสีขอบประตูกับสีตัวรถสีเดียวกัน นะสีเดียวกันด้านในนะคะในส่วนของตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัวเบาะมีรูระบายอากาศ นะเบาะหนังสีดำปรับเลื่อนเบาะเองตัวเบาะเนี่ยเป็นเดินด้ายสีขาวนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นปรับกระจก ด้านนี้ พวงมาลัยนะคะได้มัลติฟังก์ชันแบบสามก้าน บริเวณคอนโซลสีดำนะคันนี้ สวยเลยนะนี่มีหน้าจงหน้าจอมีให้เรียบร้อยนะตกแต่ง เป็นวัสดุเป็นคล้ายๆสีเทาสีเงินนะคะแล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นอนาล็อกปรับได้สี่ระดับด้วยกันพร้อมตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนี่ เลือกเชียร์เอ่อ change เกียร์ตรงนี้ได้ด้วยนะ สวยๆนะคะ บริเวณเพดาน สะอาดนะคะไม่มีรอยยันนะไม่มีคราบสกปรก เดี๋ยวดูในส่วนของเบาะนั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะ สำหรับตัวเบาะนั่งแถวกลางคือบอกเลยว่าลักษณะตัวเบาะนี่คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะสมบูรณ์มากๆพร้อมใช้งานเลยคันนี้ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าค่ะนะลูกค้าถ้าสมมติซื้อสดก็มาซื้อตอนเช้าเอารถกลับไปเลยหรือลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะเตรียมเอกสารมาให้พร้อมหากว่า อาชีพของลูกค้าเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ตามเงื่อนไขของธนาคารเนี่ยจัดไฟแนนซ์ช่วงเช้านะรอสองชั่วโมงรับรถกลับได้เลยนะคันนี้พร้อมเลยพร้อมจบเรียบร้อยแล้วนะตัวแอร์ด้านหลังนะแบ่งเป็นสามตัวแบบนี้แล้วก็ปรับระดับตรงนี้ได้เอง เหมาะมากๆสำหรับรถครอบครัว ด้านหลัง เปิดมานะคะเบาะด้านหลังสุดสามารถพับลงไปได้แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีช่องใส่แก้วนงแก้วน้ำให้นะมีไฟตรงกลางเพดานอย่างที่บอกเลยว่าบริเวณหลังคาเขานี่คือสะอาดนะไม่มีโครงไม่มีคราบเลย ตัวเบาะคือปรับพับเก้าอี้ลงไปได้ทั้งหมดทั้งสองตัวเลยนะคะ ด้านหลังพวกชุดอุปกรณ์ต่างๆนะอันนี้ถุงอุปกรณ์มีให้เรียบร้อย โครงสร้างด้านหลังก็ นี่รายละเอียดตามนี้เลยตัวฝากระโปรงฝาท้ายเดิมนะจุดเม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้นี่ ฝาท้ายเดิมๆเหลี่ยมทรงเหลี่ยมสันนี่ยังอยู่เห็นชัดเจนนะคะ ในส่วนของตัว ยางอะไหล่จะอยู่ใต้ ท้องแบบนี้เลยนะ ช่วงล่างไม่มีสนิมนะคะลูกค้าค่ะนี่ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องสักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะตัวเครื่องเนี่ยมีขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะเป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ แบบนี้นะแรงม้าของเขาวิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้ากันเลยทีเดียวนะสำหรับตัวห้องเครื่องเนี่ยมีการสปาทำความสะอาดมาให้เรียบร้อย เครื่องเดิมนะคะอยู่ตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะตัวเครื่องไม่มีรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะของเหลวทุกอย่างทางเรามีการตรวจสอบให้น้ำมันเครื่องที่แน่ๆคือเปลี่ยนถ่ายให้แน่นอนนะคะนับศูนย์ที่เราได้เลยนะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะอ่ะอันนี้เป็นในส่วนของโน้ตแก้มขวา อันนี้ก็คือคานหน้านะคะยังตรงๆอยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะไม่มีรอยคด นะไม่มีรอยคด ฝากระโปรงนะคะ อ่าให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆตัวแผ่นกันความร้อนนะยังใหม่นะยังใหม่มากๆเลยนะยังใช้งานได้อีกยาวเลยสำหรับแผ่นกันความร้อนของเขาตัวสติกเกอร์มอกนะยังชัดเจนนะยังชัดเจนฝาหน้าเดิมนะคันนี้ฝาหน้าเดิมฝาท้ายเดิมมีการเก็บรายละเอียดสีมาให้เล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะคะแต่บอกเลยว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักถึงห้องเครื่องพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจคันนี้อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสีขาวนะคะปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก คันนี้ไว้ใช้งานบอกเลยว่าติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เป็นเบอร์เซลล์หนูเล็กนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะรายละเอียดตัวรถนะสามารถสอบถามกันมาได้ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะสามารถออกรถกับเราได้หมดเลยนะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะไม่พอมีบริการรถสไลด์จะส่งรถให้ถึงที่ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นสำหรับรถปีนี้นะคะตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะ นะคะลูกค้าท่านใดอย่าลืมนะคะถ้าสนใจอยากออกรถช่วงนี้รีบเลยนะเพราะเดี๋ยวใกล้ช่วงเทศกาลจะไม่ทันนะคะที่จะเอารถไปใช้ไว้ใช้เที่ยวนะคะกับครอบครัวนะคะช่วงปีใหม่ สำหรับวันนี้นะลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ของหนูเล็กช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะมีรถเข้าใหม่มีรถในสต็อกคือมีรถดีๆที่จะมาแนะนำให้ชมกันมากมายเลยนะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ